สวัสดีอาจารย์ทุกท่านไม่กลับมาพอกันคือเกากับสวัสดีนกเขาใหญ่ที่นี่สภาพไม้พี่น้องสภาพไม้กับสิมะเพืองนกคือเกาพี่น้องที่หาไงหายไปหลายตืมือเติบนอกพี่น,น้องเนาะ อาทิตย์อาทิตย์เติบเอ้าววันนี้ก็ได้ออกมาเพื่นุกว่าในส่วงนี้ก็การต้อนนกกับต้นกกนตอนยากพี่น้องเลยว่านกปลาเขาฟุ้งแล้วนกปลาบ่าสูบพี่น้องก็เลยเอานกไปม,มาฟื้นอยู่ให้อยู่นะขึ้นเก่าพี่น้องเลย เขากำลังสอดพลัถอกพี่น้องหาก็สิไปอนุกมัยไปป้าไปผลพี่น้องเลยอุ้มผลแล้วอุ้มตโนธแล้วลลพี่น้องเลยผลนะก็เมลก็สิมาพักอยู่นี่ตอนเย็นพี่น้องเลยอากาศหอนแห้ง อยู่ไหอยู่นะพี่น้องเอาไปกอนงกดพี่น้องเอ้ยติดตามด้วยพี่น้องวันนี้สิได้จับค้าบ่ที่ห่างหายไปดนเลยบ่ได้จับค้านกพี่น้องกับออกไปออกับบุหรีก็เลยบ่ได้เอาคลิปลงพี่น้องเอ้ยย่านพี่น้องเบือ่อหลรมณด้วยพี่น้องเนาะ เราได้ขึ้นเมียนในพี่น้องน้อพี่น้องขึ้นเมียนต้นแก่นี่แเข้มน้องแข้มน้องนักพี่น้องตัดไม้ว่าสิขึ้นเมียนอยู่หันพี่น้อง มันมีงวัวพี่น้องเอ้ยงวัวเขาผูกเมียนก็เลยบริขึ้นเมียนก็เลยใหญ่มาขึ้นอยู่ต้นแก่พี่นอ้องอ๋อหลุดเดไปพี่น้องเ้ยเอาเไปพักคนละพี่น้องเอ้ยพักอยู่เที่ยงให้เที่ยงหน้ะคนละหลุดหลุดหลุดน้ำกันพี่น้อง ว่านกมเกาะสนิมพี่น้อกกรอดันกไม่มพี่นก้กเกาะสนิมเชียงไฮ้เชียงนาพี่น้องกันตวนตอนอยู่ นี่เห็นเสียงลูกปาพี่น้องเอ้ยหลุดเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นเป็นเป็นยาปัวสิวลูกเขาพี่น้องตัวกินซ้ําเทื่อนี้เซา <mile> บางบอนคือก็เอิ้นหญ้าเพิ่นเนาะพี่น้องก็กินได้3เทื่อ2 0 0เป็นชิวนี่พี่น้องเมื่อนาสิมาเฮ็ดคลิปใี่นองเบงก็เด็อยอดมันประมาณ3หยอดพี่นองมาตําใส่กับเกือแล้วก็ปันเป็นก่อนตัวเอหนกิน3มื้อมื้อละก่อนพี่นกินยามเช้าตัว3มื้อนี่เช้าเลยพี่น ตายต้องปิดถิ่มเลยใส่ย,ยาพื้นบ้านเ่าพี่น้องลกระคันอยู่ยพี่น้องไม่บบไม่ลกป่าพี่น้องเลยลกป่าบบลงมาพี่น้องเลยมันล็กมาเป็นย่ามเลยพี่น้องลกป่าจะแท้ อยมีอยู่เ่ร์โดมบุกคันพี่น้องเลยภาพไม้ก็ท้งให้ท้งหน้าไม่เห็นตีเสียงจักจั่นพี่น้องเลยเขาก็ทกอกพี่น้องกนกบลุงม,มากินพี่น้องเลย จะเป็นรถล่วงกับบพืนพี่น้องเอ้ยจะคิดเข่าละหนี่งสิบสองมู่พี่น้องเอ้ยจะคิดเข่าละบทควอเข่ามากด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิบฝากสำเร้อพี่น้องเด้วยขอขอบใจพี่น้องที่ติดตามชมง่า ล่งแล้วฝาก็ติดตามด้อยพี่น้องด้วยเจอบุมีนุกปลามานน่ก็ดิกับบันก่อนอ่าขอบใจพี่น้องที่ติดตามชมเ้อฝากกดติดตามแน่พอกันไวในคลิปนะพี่น้อง